สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ เพิ่งตื่นนอน วันนี้อากาศดี นะคะวันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 อากาศก็ยังคง สบายๆนะ ยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่ หลังจากที่มันหนาวมาวันสองวัน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมาก ซึ่งก็แปลกดี ปกติประเทศไทยเนี่ย เมษาพฤษภาจะร้อนแล้วนะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ และก็ยังเป็นวันที่กำลังเตรียมมุฟของออกจากห้องเนาะ จะย้ายลงไปนครศรีธรรมราชแล้ว วันนี้ก็วันศุกร์ก็แต่งสีฟ้า แต่งสีฟ้าตามกำลังวัน ค่ะก็ วันนี้เราก็แต่ง ชุดสีฟ้าเนาะ ก็เป็น ลำลองสบายๆ ไม่เป็นงานเป็นการ เพราะไม่ได้ออกไปพบใคร นะ เสื้อยืดแล้วก็ กางเกงธรรมดา มัดย้อม <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้มามาร์กหน้าตอนเย็น เพราะเรามี แผ่นมาร์กหน้าอยู่ในตู้เย็นนะ นี่ วันนี้จะใช้ อะไรดี มีสองแบบ นะ อะโวคาโดน้ำผึ้งกับ องุ่นและสตรอเบอรี่ โอเค วันนี้สีฟ้า ก็คงจะเป็นอะโวคาโดกับน้ำผึ้ง โอเค นะคะ เดี๋ยวเรามามาร์กตอน ก่อนนอน เดี๋ยวเตรียมเอาไว้ แต่ก็เดี๋ยววันนี้ใช้ ทา hand cream โอเค คือตอนนี้ผมเรายาวมากเลยอะ เรากำลังตัดสินใจว่าเราจะตัดผมเราดีไหม ชีวิตนี้ไม่เคยแบบว่าปล่อยยาวขนาดนี้มาก่อนเลยดูสิ แต่มันก็ดีไปอย่างนะ คือมันม้วนง่ายดีอะ มันเก็บง่ายมากเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาร้อนเนี่ย เวลาปล่อยออกมาแล้วมันร้อนเนี่ย มันก็อยากเก็บผม แล้วพอมวยผมแล้วมันก็ดูเป็น คุณป้ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าถ้าปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีนะ <laughs> คิดเองหรือเปล่าว่าน่ารัก <laughs> แต่เราก็ชอบนะ ชอบให้มันยาวๆ เอาไงดี โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็มาเติมปากซะหน่อย ก็ใช้ลิปบราวน์ อันนี้ได้มาเซลล์ 50% ชอบใช้ลิปบาล์มนะ เพราะว่า สีมันไม่แจ๊ดดีอะ เราเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าไง นี่ โอเค เรียบร้อยแล้ว
All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
ได้เวลาทานน้ำชาตอนบ่ายแล้วก็ จริงๆเป็นกาแฟ <laughs> กาแฟ Bulletproof Coffee ใส่เนยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ชาวคีโตเชียน ใช้ลดน้ำหนักกัน ก็คือ ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียม ใส่แต่เนย เนยแท้ ก็ทาน กินกับ พวกของว่างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าของว่างเนี่ย มันหวานนะ เราก็กินเป็นชิ้นเล็กๆ พอรู้รสพอ
I wish I was on my road, heading to you 'cause you made me feel I'm home. I wish I was talking to you on my road, 'cause I know I'm too scared to love it shine like chrome. I wish I was on my road, heading to you 'cause you made me feel I'm home.
วิ่ง 30 นาทีนะคะ ก็ วิ่งบ้าง พักบ้าง วิ่งอยู่กับที่นะ แล้วก็ เดี๋ยวพอ อาบน้ำเสร็จแล้วก็มามาร์กหน้าก่อนนอน ค่ะ ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เรามามาร์กหน้ากันดีกว่า ทุกวันศุกร์นะ วันศุกร์เราจะมาร์กหน้า ทำไมต้องเป็นวันศุกร์ เพราะว่า เรา ใส่มูนิดหนึ่ง แล้วก็จะใช้พลังงานของ ดาวศุกร์นะคะ ดาววีนัสนั่นเอง ช่วยให้การมาร์กหน้าเนี่ยมีพลัง มูเตลูให้หน้าเรากระจ่างใส <laughs> นะ ก็ วันนี้ วันนี้เราจะเลือกใช้ แผ่นมาร์ก ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมกันนิดนึง อันนี้นี่เอง เดี๋ยวมามาร์กกัน ที่เป็น แผ่นมาร์กนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมแตงกวาไว้ สำหรับปิดตา2ชิ้น ด้วย นี่นะ เดี๋ยวเราแกะมาร์กออกนะ เขาบอกว่าให้ มาร์กบนใบหน้า 10-15 นาทีแล้ว ดึงแผ่นมาร์กออก ลูบเนื้อเซรั่มให้ซึมสู่ผิวโดยไม่ต้องล้างออก เราชอบมากเลย มันเป็นการ ผ่อนคลายปฏิบัติผิวหน้า ที่ทำให้เรามีความสุข ก็ตั้งนาฬิกาไว้นะคะ 15 นาที ระหว่างนี้ก็เปิดเพลงนะ เพลงสบายๆ ชิลๆ นะ ฟังไปด้วย ทำให้เรามีความสุข โอเค จริงๆ เย็นมากเลยอ่ะ เย็นสบาย เย็นสบายผิวแล้วก็ลูบนะ ที่เหลือก็ลูบที่ลำคอ ส่วนใหญ่เราจะตั้งเวลาไว้ 20 นาทีแล้วก็แบบว่า ค่อยเอามาออก ระหว่างนี้ก็เปิดเพลง แล้วก็ใช้แตงกวาของเราเนี่ยโปะลงไปตรงนี้ แล้วก็นอนฟังเพลง โอเค ลอกมาแล้ว แล้วก็ตบให้น้ำมันเข้าไป ในเนื้อนะ เย็นสบาย สบายผิวมาก เท่านี้ก็นอนได้แหละ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย